ไปครับไป เย่าไปเย่าไปครับผมเขื่อนลำปาวครับนั่นน่ะ ออกไปตกปลาครับ ออกจากบ้านเพิ่งออกจากบ้านครับผมหอดไอ้สี่แยกกกเข่งครับผม ไปครับ เจอกันครับผม ครับนั่นน่ะฮอดนะครับผมฮอดไม้แล้วครับ นี่ครับ มาผู้เดียวครับผม ขนเสบียงมาเพียบเลยครับนั่นน่ะ ฟืนไฟก็มานํครับ นี่ครับ มาคนเดียวฮอดประมาณ ตี 2ครับตอนนี้ ตี 2ป่านี่ห่าวครับครับนี่ครับ ไม้ที่เคยมานะครับผม มาเอาเสบียงครับ มาคนเดียวครับมื้อนี้ลูกน้องบ่มานำ น้องค่าทำงานครับ ติดงาน <coughs> ก็ได้มาผู้เดียว นี่ครับ อะไรเฮามื้อนี้ก็ได้ กองจึมกึมได้มาคนเดียวครับผม ทั้งลูกน้องก็บ่ได้เอามานำแต่สำนี้ก็เด่นบ่เบิดครับผม เนี่ยมาสปอร์ตไลท์เฮาคือเก่า คุณครับ เสียงปลาเห่าครับ โอ้หยาบหยาบเลย นี่ มาเพียบครับมื้อนี้ เด่นผู้เดียวเด่นวาดบนใบวูนี่ กองจึมกึมครับนะน่ะ มาคนเดียวหุ่นรถจอดไว้ข้างบนครับ หมายเฮา หมายเก่าแล้วครับนี่ครับ หมายนี่เนาะนายหน่าเคลื่อนนี่ครับผม นี่ครับหมายเก่าหมายเดิมครับหมายที่เคยหมันนะครับผม เดี๋ยวรอชมผลงานครับ เดี๋ยวลงเหยื่อ ตับไก่สดล่องมึงครับผม เพื่อมีสะโดเข่าครับ แต่ว่าปลาขาวสอยนี่หาวครับบ่อนหยาบหยาบเลยครับผมเนี่ยเขาจะเอามาลงคายครับ ปอมคายขาวจันพานเลยคุณ เอาครับผม เดี๋ยวลงเบ็ดแป๊บนึงครับ ฝ้ากระส่งเดี่ยวแมบๆอยู่มื้อนี้บ่รู้ว่าสิลงมาตอนไหนเนาะ ครับสวัสดีนะทุกคนนะครับผมมื้อนี้มาหอดไม้แล้วครับผม เสาเนาะยังมาเสาครับผมเพิ่งขนของลงมาหัวแต่เลี้ยวครับนั่นน่ะ นี่ครับหมาย คู่เขื่อนครับเขื่อนลำปาวครับผม นี่ครับ บรรยากาศครับผมยังมาเสาครับ ขนของหัวแต่เลี้ยวหัวแต่ลงมาครับนั่นน่ะ นี่ครับเบ็ด ก็มีฟังนี่นะครับ มาผู้เดียวครับผม สมุนบ่ว่างสมุนค่าเฮ็ดงานครับ ตีหน้าเคลื่อนนี่นะครับผม พา หน้า FC ทุกคนมาชมบรรยากาศเนี่ยมาเสาครับ มาแต่เมื่อคืนหมดนะครับผมพอดี ไปลงอีกหมองนึงน้ำมันพัด มัน ช่วงคือป่าสิบ่เขานี่นะครับ ได้ใหญ่มาหมายใหม่ครับผมเนี่ยมารอรุ่นกันครับนั่นน่ะ ว่ามันสิมีโตให้เฮาบ่มื้อนี้ มันเทศเงียครับ เทศเงียที่ร่องมักใบนะครับผม ปลาก็ขึ้นดีครับนั่นน่ะปลา พวกปลาไอ้สอยปลาตะเพียนครับผมขึ้นดีครับ เดี๋ยวรอชมผลงานครับผมเดี๋ยวขอ ลง เบ็ดกันครับผม นี่เนาะพวกอุปกรณ์เฮาตะขนมาเดี๋ยวครับพูนยางมาแต่ผุนครับผม ไก่ได้ครับผมเขาเจ้าว่าให้เอารถเขาหน้าเขื่อนเนาะ ขออนุญาตลงอุปกรณ์ครับผม ครับนั่นน่ะเอาแล้วครับผมนี่ครับผมจวดแล้วครับนั่นน่ะ นี่ครับแดนแล้วครับผม นี่ครับนั่นน่ะ หยุดแล้วครับ เดี๋ยวผมขอวัดแป๊บนึงครับนะเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับ
ขาดครับสงสัยเป็นสโดครับผม เรียบร้อยครับหลอกแลนปีดปีดได้ครับผมขั้นกงหนุกคุกหนุกคงได้เมื่อกี้ ขาดครับสายหนา มั่นหมูเอาแล้วครับผม สะโดแน่นอนชั่วครับ สะโดแน่นอน หลอกแลนยาวเลยครับนั่นน่ะ สายหนาขาดเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ผมมีดวดสดิ้งน้ำมาเลยครับมื่อนี้ สะโดเอาไปหย่ำนะครับ ตายมากก็มาผู้เดียวครับผม ดอกแดนปีดเลยครับ โอ้เสียดายแห้งครับนั่นน่ะเดี๋ยวรอชมตัวต่อไปครับนั่นน่ะ มาผู้เดียวครับไทยผู้เดียวลำบากกันหน่อยครับผม ครับรอติดตามครับผม โอ้เสียดายเลยครับนาหน้าเมื่อกี้นี่ ผ่านเลยครับ สายหนาเป็นสายพี่ไอเป็นสายพี่อีครับผม หลังสุดท้ายนะครับนั่นหลังนั้นครับผม หลอกแลนปีเง่าเลยครับผมเพราะว่ามาผู้เดียวครับเมื่อกี้กำลังทายว่า ป่าว่าเขาประมาณหานาทีปลาประมาณนี้ครับผมประมาณหานาทีเนาะที่เราลงไปเนาะปลาก็ได้เข่าครับ พอดีจับของท่านพอดีครับผม เมื่อกี้แต่ว่าไปวัดแล้วครับผม ขาดครับนั่นน่ะ สงสัยเป็นไอ ปลา ปลาสะโดครับเพราะว่ามันกินมันหมูครับนั่นน่ะเพราะว่าผมลงนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ขั้นนะครับนั่นน่ะ14ขั้นผมลงไป14ขั้นนี่ลงมันหมูไปเลยครับ ใส่เบ็ด2ดวงครับผม ใส่เบ็ดตะกร้อหนึ่งมี2ดวงเนาะ บนล่างครับผม เมื่อกี้ก็เลยลงไปแล้วครับ ลงครบแล้ว พอดีหลังแรกเลยครับหลังที่หนึ่งหลังที่แรกเลยหลังที่หนึ่งเลย กินเมื่อกี้นี่ครับผม รู้สึกว่าหลอกแลนเง่าเลยครับ มาผู้เดียวกำลังถ่ายวิดีโอพอดี บันปิดกล้องไปวัดแล้วรู้สึกว่า ขาดเลยครับผมเสียดายอยู่ครับ อาจจะตัวนี้ครับผมนี่ อาจจะมีใส่อยู่ เดี๋ยวเราชมกันตัวต่อไปครับนั่นน่ะว่าสิได้เยอะอีกบ่